สวัสดีค่ะ ป้าแมวอยู่ที่ Toyota แอท ยูไนเต็ด บางนาค่ะ นี่ป้าเปิดไฟพร้อมให้ดูนี่ก็คือรถ Toyota Hilux Revo Prerunner ราคา แปดแสนสามหมื่นเจ็ดพัน นะคะเอ่อแล้วป้าพร้อมเปิดไฟให้ดูแล้ว ไฟหน้านี่ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี เอ่อ Daytime ก็เป็น แอล อี ดี ค่ะ แล้วก็ไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี นะคะ อันนี้ไฟ อันนี้เป็นไฟเลี้ยวนะคะ แอล อี ดี หมด ทั้ง Daytime ทั้งไฟหน้าทั้งเลี้ยวทั้งหมอกหมอกเนี่ย ตัดหมอก ตัดหมอกนะคะ ไม่ใช่หมอก ตัดหมอกก็ แอล อี ดี แล้วตามป้ามาดูไฟนี่ นี่ไฟเลี้ยวตรงกระจกด้านซ้ายขวานะคะ อย่างยาวไปนี่เลย แล้วมาดูไฟท้ายต่อเลยค่ะ ป้าจะให้ดูไฟท้ายนี่ ไฟท้ายนี่ก็เป็นฝาครอบสีแดง ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยนี่ก็เป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะคะ นี่ดูความงามของไฟความหรูอลังการของเขาก่อน Hilux Revo นะตามป้ามาโตโยต้าโลโก้โครเมียม Prerunner ถ้าป้าอ่านไม่ผิดนะ โอเค ป้าให้ดูไฟไปแล้ว ทีนี้เราก็มาดูส่วนอื่นของส่วนรายละเอียดต่อ เอาตรงนี้เลยเนาะ ป้ายืนอยู่นี่แล้ว Hilux โลโก้นะคะ ไฮ Hilux นี่เป็นเป็นตัวโครเมียม ส่วนกระจกซ้ายฝาด้านล่างนี่จะเป็นสีดำเนียน ป้าจะดูว่ามีกล้องเปล่านะคะ ด้านบนนี้จะเป็นสี จะเป็นแบบโครเมียมอะนะคะ ที่เปิดที่เปิดก็เป็นโครเมียม แล้วบันไดข้างเขาเรียกบันไดข้างนี่นะคะ บันไดข้างก็ใหญ่โตยาวมโหฬารเล่นเล่นเล่นเป็นล็อกล็อกเพื่อกันที่เวลาป้าเหยียบขึ้นไปเนี่ยเราจะได้ไม่ลื่นนะคะ นี่บางโคลนบางคนก็หนาปึกปากเลย แล้วก็ดูก็รู้ว่าบางคนเนี่ยเขาทำมาแบบเวลาขี้โคลนกระเด็นเนี่ยตรงซุ้มล้อตรงเนี้ยขี้โคลนหน้าฝนกระเด็นเนี่ยเขาจะไม่เกาะติดเขาจะไหลย้อยลงมาอย่างนี้เลยนะคะ ขอบล้อนี่จะเป็นล้อล้อเป็นล้อดันหลอบขอบล้อเบอร์สิบเจ็ดค่ะ เป็นล้ออลลอยค่ะ ล้ออลลอยเบอร์สิบเจ็ดสีดำนะคะ ไล่ลงมาตรงนี้ขึ้นมานี่นี่ ที่ปัดน้ำฝนเขาโอเคนะคะ ป้าอยู่ด้านนี้ป้าตัวเตี้ยนี่ไง ที่ปัดน้ำฝนแล้วก็ เสาอากาศนะคะ ป้าว่าเป็นหางหมูดีกว่า เป็นแบบหางหมูเลย ไฟดูไปเรียบร้อยแล้วฝากระโปรงด้านหน้าเล่นระดับไล่ลงมา ตรงนี้เดี๋ยวป้ามาตรงนี้ก่อน เล่นระดับใหญ่โตมโหฬารมากฝากระโปรงเขาลงมากระจังหน้าโลโก้โครเมียม กระจังหน้าก็จะเป็นชั้นชั้นสองชั้นสามชั้นนี่นะคะกันชนกันกระแทกตรงนี้ก็เป็นสีบอลนี่นะคะกันกันกระแทกกันชนป้าชอบพูดกับนี่เห็นไหมแล้วทีนี้ มาดูไปดูด้านหลังค่ะป้าป้าไปเปิดฝากับไอ้ท้ายรถให้ดู แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูข้างใน Hilux Revo แล้วนี่ ที่ป้าให้เหยียบตรงนี้มันจะเป็นเป็นโครเมียมนะ นี่ อันนี้ที่เปิดก็เป็นโครเมียมไฟเบรกดวงที่สามอยู่นี่ ลายเส้นแนวนอนสีส้มตรงนั้นก็ไล่ฝ้าค่ะ อ๋อนี่ มันเป็นอะไรกล้องนี่กล้องมีกล้องกล้อง เดี๋ยวนะนี่ ไฟส่องป้ายทะเบียนทะเบียนก็จะอยู่ตรงนี้ ที่เหยียบตรงนี้ขึ้นไปจะเป็นสีดำ นะคะ แล้วก็ดู นู่น ยางอะไหล่ ใหญ่โตมโหฬารล็อกโซ่นี่ล็อกคล้องไว้อย่างนั้นเลย ลำไส้ใหญ่ก็ยาวปึ๊ดมานี่หรือท่อไอเสียนี่แหละค่ะนะคะ แล้วเดี๋ยวป้าจะเปิดนี่ให้ดูข้างนี้ปุ๊บโอ้โหหนักโอ้ยหนักครับแทบไม่ทัน โอ้โห เป็นสีบรอนซ์น่ะ เป็นบรอนซ์ หูนี่ของนี่ป้าเข็นตู้เย็นเนาะตู้เย็นสองตู้สี่ตู้ได้เลยนะเนี่ย นี่หนึ่งตู้ เอาตู้เย็นเอาตู้อย่างใหญ่สองตู้ทีวีโอ้โห แล้วอันนี้ตรงนี้ตรงนี้สี่มุมเห็นไหมคะนี่ ล็อกมัดล็อกโอเค นะ โอ้ใหญ่โตมโหฬารมากเดี๋ยวป้าปิดให้เขาก่อนแล้วเราไปชมภายในกันหูยหนักอ่ะ มาด้านนี้เนาะด้านนี้ด้านไหนเอ่ย มานี่ด้านนี้มา มาชมภายในกัน นี่เป็นโครเมียมนะที่เปิดน่ะ โอเค เปิดตรงไหนเนาะป้าไม่ค่อยสันทัดเนาะ หึ นี่ไงอ๋อ ปุ๊บ โอเค นี่เป็นหนังเอ้ยไม่ใช่ขอโทษพลาสติกสังเคราะห์สีดำค่ะ ตรงนี้ก็ที่วาง วางอะไรก็ได้ลึกมากเลย เดี๋ยวโอ้ยป้าขึ้นมานั่งตรงนี้สิ โอเคกระจกนี่ เดี๋ยวนี้เขาเป็นแบบนี้หมดแล้วนะ เขาไม่ได้เป็นแบบไอ้สมัยก่อนแล้วเป็นแบบทันสมัยลำโพง ตรงนี้มีที่นี่ มีล็อกเก็บ เสียบโทรศัพท์ได้ รัดเข็มขัด รัดเข็มขัดธรรมดานะคะไฟอยู่นี่ โอเค กระเป๋าเก็บ เอกสารเก็บหนังสือตำราอะไรต่ออะไรได้มีทั้งสองทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งสองด้านเลยค่ะ นะตรงนี้ก็เป็นผ้านิ่มๆ อันนี้ก็เป็นพลาสติกสังเคราะห์ละ แล้วมีอะไรอีกไปด้านหน้าเลยนะ เอาละ ป้าก็ขึ้นด้านหน้าต่อเลยนะ นี่เป็นผ้านะคะตรงนี้ตรงนี้เป็น metallic อะ สีบรอนซ์ โครเมียม metallic สีบรอนซ์นี่เป็นผ้าดำเมี่ยมเลย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแบบดำเงาแบบอะไรนะ black piano piano black นี่แหละ เบาะก็เป็นผ้าค่ะ นะ ที่พิงศีรษะปรับได้ เก้าอี้ เป็นปกติธรรมดา อันนี้ก็เป็นนี่ราวเลื่อนโอเค นะคะนี่ปรับแอร์ตรงนี้ก็เป็นนี่ตรงนี้เป็น metallic ตกแต่งด้วย metallic โครเมียม เดี๋ยวป้ากดนี่ก่อนโอเค อ๋อนี่เก็บความเย็นได้ เก็บความเย็นได้ค่ะนี่ นะ ถ้ามีอาหารที่ต้องต้องอยู่ในที่เย็นอย่างสลัดผักหรืออะไรเนี่ยใส่ได้ หรือไอ้ซูชิซูชิที่ที่เป็นกล่องๆที่เราซื้อตามเซเว่นเนี่ยโอเคได้เก็บความเย็น นี่ล่ะ นี่ก็กว้างขวางใหญ่โต นี่ กระจกมี นะคะ มีกระจก อันนี้มีที่เก็บแว่นตา ไฟ โอเค ปิดให้เขา อันนี้ปรับแสงแยงตานะคะ เวลารถข้างหลัง ปรับแสงแยงตาได้โอเคเดี๋ยวไปดูด้านคนขับกับป้าเลย นี่อันนี้เป็นพลาสติกสังเคราะห์แต่เขาจะเล่นลวดลายเหมือนหนังนี่เป็น metallic สีบรอนซ์โครเมียม อันนี้ก็ ดำเดียนดำเงาหรือหรือ black piano นี่แหละ ที่เปิดกระจกก็ auto ด้านคนขับนะคะกุญแจปิดเปิดล็อกนี่ปรับ ปรับกระจกด้านซ้ายขวาแล้วนี่ที่พับ นี่วางแก้น้ำขวดน้ำ พระจันทร์เต็มดวงอยู่นี่อันนี้ก็เติมน้ำมันเปิดฝากระโปรงปรับความเย็น นี่กุญแจเสียบ แล้วนี่ก็คือ หน้าจอหน้าปัดนี่นะคะปุ่มพวกนี้ อันนี้ก็คือปรับโทรศัพท์รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์เสียงดนตรีหรี่ค่อยบีหรี่เบานี่นะคะโลโก้ตรงนี้ นี่ตรงนี้เป็นเป็น metallic นะเนี่ย metallic เห็นไหมหรูเชียว พวงมาลัยก็โอ้โหเห็นไหมนมเขาใช้ได้ สีขาวตัด เล่นสลับฟันปลานะคะเดี๋ยว เบาะก็โอเคทำมันปกตินะคะ เลื่อนสูงขึ้นอย่างนี้ได้ แต่ด้านคนขับเลื่อนสูงขึ้นอย่างนี้ได้นะ ตรงนี้ก็เป็นราวถอย แล้วเดี๋ยวพวงมาลัย หนึ่งสองสามสี่ได้สี่มุมค่ะ สี่มุมแล้วมีเอานี่ นี่หน้าจอหน้าปรับมีโฮม ความเย็นปรับความเย็นปุ่มไล่ตดดมตดอันนี้ก็คือไฟนะคะอันนี้ควบคุมการทรงตัวของรถอันนี้ก็เสียบโทรศัพท์นี่ นี่นะคะอันนี้ก็เป็นที่วางโทรศัพท์หนึบๆไม่ลื่นไม่ไหลมีหลุมสองหลุมค่ะอันนี้ปุ่มประหยัดน้ำมัน อันนี้ เพิ่มพลังนี่นะคะ นี่เกียร์เหมือนหัวงูสิงงูจงอางอะไรก็ว่ากันไปหรูมากมีแมทริกนะคะแล้วก็ตัวนี้ดำ ตัวหนังสือก็เป็นสีขาวสีส้มสีเขียวค่ะ นี่เบรกมือ เบรกมือนี่ก็จะมีหนังหุ้มด้วยนะ แล้วก็มีนี่นี่นะคะ มีหนังหุ้ม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นวางโทรศัพท์หรือวางเหรียญเนี่ยแหละไม่รู้ว่าได้หมดที่พักแขนของคนขับจะเป็นผ้าเดินด้วยด้ายสีขาวเพื่อความเด่นกดตรงนี้เปิดขึ้นมาอย่างนี้โอเค กว้างขวางใหญ่โต ป้าจะใส่อะไร ป้าเป็นคนชอบกินอะไรที่แห้งๆ อาจจะเป็นข้าวเหนียวปลาร้าทอดเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวอะไรก็ได้ นะคะ นี่ตรงนี้ก็โอเคเสียบเอกสารอะไรต่ออะไรพวกนี้เนาะ แต่ไม่เป็นไรถ้าอยากได้กระจกป้าก็เอากระจก เอาตลับแป้งที่มันแป้งหมดแล้วเอามาทากาวแกะออกมาทากาวแปะก็เป็นกระจกได้นะคะตามที่ป้าเคยแนะนำตั้งหลายครั้งแล้วแหละ โอเคนะคะนี่ป้าก็ว่าป้าให้รายละเอียดเรียบร้อยแล้ว เอแล้วเดี๋ยว ป้ายังรอรอจะมีรถรุ่นใหม่มาอีกนะ ได้ข่าวแว่วๆป้าก็จะรีบพาไปชมแหละและอย่าลืมกดติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายไซโยนาระค่ะ